สวัสดีค่ะวันนี้แม่ยายน้อยพาอยู่กับช่องแม่ยายน้อยพาเลาะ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 เด้อพี่น้องจ๋าวันนี้ยายน้อยพาเลาะ มาฮอด ทุ่งทานตะวันนะคะพาเลาะมาทุ่งทานตะวันเด้อจ้ามื้อนี้เด้อ ไร่มณีสอนนะคะ ฝรั่งก็เนี่ย มื้อนี้มาเที่ยวค่ะพี่น้องค่ะมื้อนี้มาเที่ยวจ้า มาเที่ยวทุ่งทานตะวันนะคะ เดี๋ยวยายหน่อยสิพา เดี๋ยวยายหน่อยสิพา ไปเลาะ เบิ่งดอกทานตะวันเนาะค่ะเนาะว่ามีหยังแน่เนาะค่ะอยู่ในสวนทานตะวันนี่เนาะจ้าไปกันเลยค่ะ งามงามกว้างใหญ่อีดีจ้ะพี่น้องจ้า สวยค่ะ เลาะไปเลาะมาขี่รถเลาะไปเรื่อยๆพี่น้อง เลาะมาจนฮอดไร่ทานตะวันจ้ะ สวยงามมากเลยค่ะ สวยอีหลีอีหลอพี่น้องมันใหญ่น้อยอยู่กลาง ท่ามกลางไร่ทานตะวันนะคะ งามคักจ้างามคักเลยพี่น้องเด้องามคักคักคัก เดี๋ยวยายหน่อยสิ ให้พี่น้องเบิ่งแล้วจ้ะเนาะ งามงามหลายเดินเบินไปบ่หวาดบ่ไหวดอกค่ะพี่น้อง ย่างจนเมื่อยพอละจ้า ย่างจนเมื่อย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  เฮ้ย แถวนี้มันต้นมันบ่งามปานใดเนาะพี่น้องจ้า มันก็บานแบบ สวยงามสะพรั่งมากค่ะ ไกลแท้พี่น้อง งามคักงามคัก สวยจังเลยค่ะ งามอลีอร้อยพี่น้องงามอลีอลออลออลีอลีอลออลออลอ เดี๋ยว นั่งเมื่อยแล้วเขาก็มานั่งซิงซากก่อนเนาะจ้ะพี่น้อง นั่งซิงซากแคะเม็ดทานตะวัน โอ้ยลมเย็นพี่น้องจ๋าลมเย็นเย็น ลมเย็นอีหลีเหรอ คักปานหยัง อันเนี้ยเฮานั่งเซาเมื่อยนะจ๊ะแม่ยายน้อยนั่งเซาเมื่อยเด้อหลังจากไปหม่นปลาดอกทานตะวันมา นั่งเซาเมื่อยอยู่จ้า เดี๋ยวเราก็จะพาไปดูแพะ แพะหรือแกะคะ ไปดูแพะไปดูแกะจ้า บ่ได้มาผู้เดียวเลยจ้ะพี่น้อง งามค่ะงามอังวางอวาสวยอีหลี มันแก่แล้วตัวนี้มันเป็นเม็ดแล้ว เป็นเม็ดแล้วก็งามอยู่เด้เนาะพี่น้องเบิ่งเนี่ย งามงาม เป็นเม็ดแล้วก็งามค่ะงามว่า อันนี้มันกำลังที่จะเริ่มแก่นะคะ เบิ่งนะพี่น้อง สิซ้ำหนาไม่ใหญ่น้อยละจ้ะเบิ่งแน่ๆดอกทานตะวันนะ ดอกทานตะวันกับหนาไม่ใหญ่น้อยสิซ้ำกันพี่น้องเอ้ยเบิ่งซะแน่ ดอกใหญ่ใหญ่ ไปค่ะแล้วเราก็ไปดู แพะ ไปดูแพะดีกว่า คลิปนี้ดูแพะก่อนเดี๋ยวคลิปหน้าสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์ คลิปหน้าแม่ใหญ่หน่อยสิพาไปเที่ยวสวนสัตว์เด้อพี่น้องมื้อนี้ยายน้อยเลาะไปเลาะมาฮอดสวนทานตะวันแหม จ้าเอ๋ทำอะไรกัน บีบสิวให้กัน อุกน้ำเขาบ้า เบิ่งซะแน่บ๊ายบายกล้องหน่อย ไปแล้วเราจะพาไปดูสัตว์กันนะคะ ไปดูสัตว์ก่อนนะคะ แม่แม่
เข้ากล้องจุ๊บจุ๊บ
แบะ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  ไปแล้วค่ะ ตัวนั้นสีขาวเด้อนั่นน่ะ สีขาวค่ะสีขาว ตัวนี้สีนี่มาเนี่ยแบะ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 มาใกล้ๆนะลูก มาใกล้ๆหน่อยอยากดู บ่มีหยังพี่น้องแบะมันขึ้นต้นไม้พี่น้องจ๋า พี่น้องจ๋ามึงแน่มึงแน่มันขึ้นต้นไม้เลยพี่น้องมันขึ้นไปหยังมันจะขึ้นมาขามได้จ้า พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งแบะมันขึ้นมาขามพี่น้องมันขึ้นไปกินหยังหั่นน่ะ มาเร็วๆจ้ามาเร็วๆจ้า ป๊าดขึ้นต้นไม้พี่น้องเอ้ยพูดไปแล้ว อ่ะแบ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 ะลงมาลงบ่ได้บาดนี่ค้าคักบาดนี่ตายบาดนี่ค้าแล้ว อุ้ยทำไมหล่อจังเลยเธอน่ะลงมา เฮ้ยมันออกบ่ได้ดอกนั่นเอ้ยว่า
แหมตัวนาเจ็บเข่าเลยนะ
เอ้ากำลัง
ได้บ่ดับบัดเนี้ย
ลงบ่ได้เฮ้ยมันลงบ่ได้
ลงมาได้ด้วยนะ
พี่น้องจ๋าแบกขึ้นต้นมะขามพี่น้องมาเบิ่งเด้อไผบ่เคยเห็นแม่ยายน้อยก็บ่เคยเห็น โอ้ยตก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 เนี่ยลงมาแล้ว แบะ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  แบะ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 มานี่มาทางนี้ มาทางนี้เอาให้มานี่มานี่มานี่อันนี้มาทางนี้
ตลกมากเลยเนาะ อ๋อตัวเมีย ผู้ไง มันเลาะโยมเรียนไปนู่น สองตัว
เกือบลงบ่ได้ตี เธอน่ะเธอน่ะเอาหมูหมูหมู หมู หมูหมูจ้ะ หมูกับสิกินเลยได้มันพี่น้อง อุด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  แบะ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  พี่น้องจ๋ามันมาแล้วมาเบิ่งแน่มาแบะทั้งแบะทั้งหมูทั้งอุดอุด แบ่งกัน เอาคนละใบ คนละใบพอ มานี่มาทางนี้
มันบ่ใหญ่หรอก
มาทางนี้จ้าแบ่งกันเอาให้บักแดงนะ พอแล้วเอาให้ตัวนี้นะตัวนี้ ตัวนี้ทำไมมันปากน้อยจังอ่ะ
ถ้ามีเข่ามันไปถึงนี่
ฮะ
ตัวเมีย
มันเป็นที่ตัวผู้ตัวเมียหรือเปล่า
ตัวผู้มันจะเข่าตั้ง
พอแล้วมันสิท้องอืด
เนี่ยนี่มัน
เจ้าของเพิ่นว่า
ตัวผู้อะเนี่ยนะ ตัวเมียมันจะลงหักลง
บายบาย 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 เดี๋ยวมาใหม่เด้อ แบะ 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 ไปจ้ะพี่น้องจ้า คลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเด้อพี่น้อง เดี๋ยวคลิปหน้าแม่ยายน้อยสิพาไป สิพาไปไส รอติดตามเบิ่งนะจ้า อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้แม่ยายน้อยนะเด้อจ้าเด้อ
แม่มันหัวกู
โอ้ย มาเข้าคลิปเอื้อยพอดี คลิปนี้ก็เท่านี้นะคะ คลิปนี้มาเที่ยวสวนทานตะวันกับเบิ่งแบ้พร้อมเนาะจ้าเนาะ รอชมคลิปต่อไปนะคะ ว่าแม่ยายน้อยสิเลาะไปไสอีกเนาะจ้า คลิปต่อไปเด้อจ้าพี่น้องจ้า บ๊ายบายค่ะ